ดร.ยุ้ยเนี่ยเรียนเก่งมากอายุ 25 ก็สามารถจบปริญญาเอกได้แล้วนะครับได้ข่าวว่าคุณชัชชาติก็เคยเป็นลูกศิษย์พี่
ใช่แต่แบบโอ้โหลูกศิษย์เก่งขนาดนี้พี่ก็พูดไปแล้วกลัวไปอะไรเงี้ย จริงๆก็เป็นอาจารย์จนประมาณ20 ปีได้เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยที่ทำให้ต้องเข้าไปก้าวเข้าไปที่เสนาเนี่ยตอนนั้นพี่กำลังบินขึ้นเครื่องบินไปสอนที่สงขลานครินทร์แล้วแม่ก็โทรมาบอกว่าคุณพ่อเนี่ย เข้าใจว่าเป็นมะเร็งก็พี่ก็รีบบินกลับปรากฏว่าแล้วก็พาไปหาแพทย์อีกทีก็เป็นจริงๆก็เข้าโรงพยาบาลเลย พี่ยังไม่รู้ด้วยซ้ำว่าพี่ชอบมันไหมธุรกิจเนี่ยแต่ในเมื่อพี่รู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบที่หลีกเลี่ยงไม่ได้ เพราะทั้งบ้านพี่เนี่ยรายได้อยู่ที่นี่
ไอ้การอยู่ช่วยเข้าไปอยู่ช่วยยังไงในตำแหน่งไหนหรือหน้าที่อะไรครับ
จริงๆแล้วเนี่ยในองค์กรเนี่ย แทบไม่รู้เลยว่าใครตำแหน่งอะไรนะส่วนใหญ่ก็เป็นพี่น้องแบบคุณอาเหมือนบริษัทครอบครัวเล็กๆอะอย่างหนึ่งเลยที่พี่รู้สึกได้เลยคือว่าพี่ไม่เห็นบริษัทไหน successful และใหญ่ได้โดยไม่อยู่ในตลาดหลักทรัพย์
แต่พี่จะเข้าตลาดได้ไงครับ
กำไรเท่าเกณฑ์พอดีไง เกณฑ์มันเหมือนกับว่ากำไร30 ล้านเข้าได้ก็เข้าไป
และแสดงว่าทำบัญชีถูกต้องมาโดยตลอดด้วย
ไม่ก็มาเริ่มทำตอนสมัยพี่นี่แหละ
<laughs>
สมัยก่อนคนสมัยก่อนเนี่ยเวลาทำอสังหาชอบทำบริษัทหนึ่งโครงการหนึ่งมันก็เต็มไปด้วยบริษัทเต็มหมดเลยอะ แล้วค่าโอนที่ดินมันแพงมากนะ ดังนั้นเราก็ต้องพี่ก็ต้องมานั่งจัดวางทำไงดีวะอะไรเงี้ยแล้วมันกงสีมากมีของพี่ชายพ่อพี่อะไรเงี้ยเยอะแยะหมดเลยกว่าจะเข้าตลาดได้ก็ใช้เวลาประมาณนั้นละ 3-4 ปีหลังจากวันตัดสินใจ
เรามาถึงชุมชนโรงหวาย
อันนี้พี่ดำประธานชุมชนสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ ปกติได้ลงพื้นที่กับคุณชัชชาติบ่อยไหมครับ
อุ้ยบ่อยมาก
แล้วเวลาลงไปเห็นอะไรยังไงบ้างครับ
ก็จะเห็นปัญหาว่าจริงๆปัญหาที่อยู่อาศัยเนี่ยมันหลากหลายมากนะอย่างที่นี่อาจจะเป็นปัญหาที่อยู่อาศัยที่ยังไม่มั่นคงแบบ
คำว่าไม่มั่นคงก็คือหมายความว่ายังไม่มีโฉนดยังไม่มีการเป็นเจ้าของที่ถูกต้องใช่ไหมครับ
ใช่ ใช่ ปกติแล้วกทมเนี่ยเป็นคนดูแลชุมชนกทมเนี่ยไม่ใช่คนที่ให้บ้านที่มั่นคงกับเขาได้กทมเป็นตัวช่วยอย่างเช่นของชุมชนพี่ดำเนี่ยก็คือจะพยายามทำบ้านมั่นคงอันนี้จริงๆคนทำคือพอช.อยากจะเป็นตัวกลาง
ครับ กระทรวงพัฒนาความมั่นคง
สังคมและมั่นคงของมนุษย์แต่ว่ากทมเนี่ยก็ถือว่าตัวเองมาช่วยเป็นตัวกลางในการที่จะช่วยทำให้ตัวนี้ สำเร็จง่ายยิ่งขึ้นนั้นมันต้องขึ้นทะเบียนกับเราก่อน
ครับซึ่งขึ้นแล้ว
แต่ของพี่มีโฉนดชุมชนแล้วค่ะ
มีแล้วใช่ไหมจ๊ะ
มีค่ะ
มีโฉนดด้วยเหรอ
มีโฉนดชุมชนมี
อ๋อก็กลายเป็นประชากรกทมไปแล้วอ๋อ
อ่าฮะ